ออนซอนโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆช่องทางทั่วโลกนะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าพ่ออาแม่อาคือเก่า กับ ขอกราบนมัสการนะครับ พระเดชพระคุณเจ้า ที่กำลังเบิ่งคลิปนี้นำนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ อัปเดต แผงเข้ามาใหม่นะครับ พี่น้องแผงเข้ามาใหม่ เข้ามาร้อยแผงนะครับ เป็นแผงสามร้อยสิบวัตต์ สามร้อยสิบวัตต์ยี่ห้อ jingo ได้แผงนี้มาจากฟาร์มนะครับ แผงมาจากฟาร์มอีกแล้วพี่น้อง แผงมาจากฟาร์ม ผลิตไฟนะครับ พี่น้องสิฮู้ดีนะครับ ว่าแผงมาจากฟาร์มนี่สิเป็นแผงคุณภาพสูงนะครับ ต้นทุนเพิ่นเป็นพันล้านนะครับเนาะ ต้นทุนเพิ่นเป็นพันล้าน เพิ่นสิซื้อแผงแพงๆนะครับ เพื่อจะไปผลิตไฟแล้วก็ขายให้ นะครับผม นี่แหละครับ แผง เฮาสิได้แผงดีๆมาใช้นะครับเฮาสิได้แผงดีๆมาใช้ก็ ด้วยโอกาสแบบนี้แหละครับ แผงชุดนี้ขายเท่าใดสร้างแผงชุดนี้ผมขายอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่งได้นะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ คือขายแพงแต่สร้าง กะ ผมขาย แพงบ่ก็พอไปพอมาเนาะครับเนาะพอไปพอมาพอจับต้องได้อยู่นะครับเนาะ ต้นทุนก็มาแพงระดับหนึ่งคือกัน นี่ครับ ส่วนหนึ่งก็ค่าน้ำค่าไฟเนาะครับเนาะแผงสภาพแผงที่มาเป็นแบบนี้เนาะครับพี่น้อง นี่ สภาพแผงที่มาเป็นแบบนี้ ล้างให้เป็นแบบนี้ได้ เบิดค่าน้ำค่าไฟไปเท่าใดเนาะครับเพื่อค่าเหือค่าแรงเนาะครับเนาะค่าขนส่งก็สิมาฮอดบ้านเฮาเนาะครับเนาะก็สิได้มาฮอดมือพี่น้องเนาะครับเนาะค่าอันนั้นอันนี้หลายๆอย่างเนาะครับแตกไปหรือเสียไปแผงหนึ่ง บ่อยากเว้าครับผมจุก เนาะครับ แตกไปหรือเสียไปแผงหนึ่งนี่จุกเนาะครับขายพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ครับผมพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่ได้กำไรหยังหลายดอกครับพี่น้องพอได้แบ่งปันกันใช้ไปสำหรับชาวรากหญ้าเกษตรกรเนาะครับผู้ ที่เพิ่นอยากลดต้นทุนนะครับต้นทุนต่ำๆลงทุนน้อยคืนทุนไวใช้งานได้จริงเนาะครับเนาะ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์เฮาก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะครับเอาไปใส่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ ดี ซี นะครับดูดบาดาลขึ้นมาไว้สระหรือดันจากสระไปรดน้ำผักรดน้ำหญ้านะครับ รดน้ำข้าวโพดรดน้ำงัวเนาะครับเนาะสูบน้ำให้งัวก็ได้อันใดก็ดีเนาะครับเนาะเฮ็ดได้เบิดแล้วแต่ผู้สิเพิ่นสิไปประยุกต์ใช้นะครับลางคนเพิ่นก็ไปใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้านะครับเฮ็ด off grid on grid นะครับ off grid คือหยัง off grid คือระบบที่ใช้ไฟโดยไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับเนาะเป็นใส่เอาไปชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วมาแปลงเป็นไฟบ้านหรือว่าใช้ไฟไฟแบตเตอรี่โดยตรงนั่นแหละพี่น้อง on grid ก็คือระบบที่เขามาใส่คู่กันกับไฟบ้านนะครับซอยกันนะครับยามมื้อแลงก็ใส่ไฟบ้าน ยามมื้อเว็นก็ใส่ไฟโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์นะครับเนาะเป็นแบบนั้นแล้วแต่ผู้ที่เพิ่นสิเอาไป เนาะครับเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับพี่น้องได้แผงคุณภาพดีๆนะครับผมบอกเลยว่าสวยนะครับเนาะแผงชุดนี้สวยมากนะครับเนาะแผงชุดนี้สภาพนางฟ้าเลยครับมือสองสภาพนางฟ้าพี่น้องงามอีหลีเนาะครับบ่ตั๋ว เอฟ ซี เก่าสิฮู้นะครับว่าผมบ่ตั๋ว กล้าเว้าได้เลยว่าเบิดเร็วนะครับให้ฟ้าวตัดสินใจนะครับพี่น้องให้ฟ้าวตัดสินใจกัน เอาไปไว้เอาไปใช้นะครับเนาะอย่าถ่าอย่าโยนะครับเนาะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับย้ำว่าบ่มีบริการเก็บเงินปลายทางแต่สำหรับผู้ที่รับจริงๆผมก็ส่งให้อยู่เด้นะครับเนาะผมก็บ่ใจจืดใจดำปานนั้นดอก นะครับแต่ว่าลางเทื่อก็ผมก็ถูกกระทำคักโพดนะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดผมคักโพดสั่งแล้วบ่บ่รับของหยังจั่งซี้เนาะ เนาะครับเนาะแต่ว่าเน้นนะครับเน้นโอนเงินก่อนผมขายแท้ผมขายอีหลีผมขายจริงๆผมบ่ตั๋วนะครับ ผมมีตัวตนผมมั่นใจว่าของตรงปกนะครับผมมั่นใจว่าของตรงปกของทุกชิ้นของทุกอันงานทุกชิ้นงานทุก อย่างนะครับผมสิทดสอบก่อนส่งนะครับผมสิเช็คนะครับเช็คยกตัวอย่างแผงผมจะล้างนะครับ อันดับแรกเลยล้างแล้วมาเช็คมาวัดไฟนะครับไฟผ่านในเกณฑ์ในเกณฑ์ของผมนะครับเนาะไฟผ่านในเกณฑ์ของผมผมส่งนะครับเนาะไฟต่ำกว่าเกณฑ์ของผมผมสิตัดออกแยกออกแยกออกนะครับเนาะ บ่ส่งให้พี่น้องแน่นอนแผงแตกแผงใช้บ่ได้เนาะครับมีหลายคนอยู่แตกบ่ตำหนิบ่ แผงใช้ใช้ได้บ่อย่าถามผมว่าแผงใช้ได้บ่แสดงว่าผู้ถามแบบนี้อยากได้ใช้อยากได้แผงที่ใช้บ่ได้เนาะครับเนาะผู้ที่ถามแบบนี้คือแผงใช้บ่ได้ก็มีครับแต่บ่ขายเนาะครับเนาะเอาผมก็เอาเงินซื้อมาคือกันกับพี่น้องนั่นล่ะครับ คิดเบิ่งเอานะครับใจเขาใจเราเนาะครับเนาะ ผมก็เอาเงินซื้อมาคือกันผมก็อยากได้ของดีคือกันผมบ่อยากได้เด้ครับของเสีย พี่น้องเอาเงินซื้อผมก็สั่งของส่งของดีให้นะครับผมบ่ส่งให้ดอกครับของเสีย นะครับผมมีจรรยาบรรณพอเนาะครับเนาะ แต่ตามขอตามอย่างนี้ลางเทื่อล้างบ่ดีเนาะครับเนาะพี่น้องผมก็ล้างไว้ให้ในระดับหนึ่งเนาะครับเนาะล้างไว้ให้ในระดับหนึ่งก็ เอาไปอีกก็ล้างอีกก็ได้เนาะครับคันงามแล้วล้างดีแล้วก็นี่แหละครับสภาพตามแบบนี้ก็อยากใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับเนาะเป็นแผงสามร้อยสิบวัตต์นะครับ ขนาด เก้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ เก้าสิบเก้าจุดสอง นะครับ มีอีกสองมิลนะครับ เก้าสิบเก้าเซนกับอีกสองมิลตีไปหนึ่งเมตรนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่เฮ็ด ห่านเฮ็ดโครงสร้างนะครับเนาะ วางแผงก็ เฮ็ดได้เลยนะครับ เก้าสิบเก้าคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรนะครับ หนาประมาณสี่เซนนะครับ เป็นแผงที่แข็งแรงมากๆ น้ำหนัก ยี่สิบหกจุดห้า กิโลกรัมนะครับ นี่หนึ่งเมตรคูณสองเมตรแหละพี่น้อง ตีไปคร่าวๆกลมๆนะครับ จำง่ายๆ หนึ่งเมตรคูณสองเมตร ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีค่าส่ง สามร้อย บาท ค่าส่งผมก็เป็นอย่างคือส่งแพงแถสร้าง ค่าส่งนั่นเนาะครับ สามร้อย บาทแน่นอน นะครับ ค่าส่งตามจริงนะครับ ผมแล่นไปส่งให้อีกเนาะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันนั่นบ่ได้คิดหยังค่านะ ค่าแรงนั่นบ่ได้คิดหยัง ค่าแพ็คค่าหยังก็บ่ได้คิดเนาะครับ ใส่ให้ไป ผมยามผมแพ็คผมแพ็คแบบนี้ครับ เอาโฟมปิดหน้านะครับ เอาฟิล์มพันเนาะครับ เทปกาวเทปใสอัดเข้าไปเนาะครับ ผมบ่ คนผมคนบ่หวงของแพ็ค เนาะครับ ผมคนบ่แพงของแพ็คผมอัด ผมอัดให้ ผมย้านของผมแตก กว่าสิไปฮอด ยามพี่น้องโทรกลับมานั่นสั่นพู้นล่ะครับย้านแผงแตกเนาะครับเนาะก็ส่ำของผมล่ะครับ ส่งไปให้คันแม่นแตกมันก็สิยากผมส่งไปให้อีกเนาะครับพี่น้อง มันเป็นแบบนั้นเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ กว่าสิได้ส่งเนาะครับบ่แม่นเรื่องง่ายๆคือกันกว่าสิล้างให้มันเกลี้ยงได้เนาะครับพี่น้อง กว่าสิงานสิผ่าน กว่าสิไปฮอดมือเนาะครับ กว่าสิไปฮอดมือ เอฟ ซี ทุกๆคนก็ เบิดหลายอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องก็เบิดหลายอยู่ครับ ตรงนี้ก็เบิดหลายบาทอยู่เนาะครับ ในส่วนโฟมนี่ก็เบิดสามแผ่นก็เบิดเป็นร้อย ร้อยบาทเนาะครับ สามแผ่นทั้งฟิล์มทั้งหยังเนาะครับ มีจำนวนบ่ครับช่าง ตอนนี้ผมมีของอยู่หนึ่ง หนึ่งร้อยแผงครับ ส่วน จำนวนซื้อของ เอฟ ซี เนี่ย ก็ เริ่มต้นที่หนึ่งแผงเนาะครับ ขั้นต่ำของผมก็คือหนึ่งแผง ครึ่งแผงผมบ่ขายนะครับ ขายบ่ได้ นะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งแผงเลยครับ ผมบ่ฮิ ผมบ่ติ ผมบ่ว่าน้อยเนาะครับเนาะ มาคุยกัน แผงหนึ่งก็ซื้อราคาส่ำหมู่นั่นล่ะครับ แผงหนึ่งก็ซื้อราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นแหละครับ แผงหนึ่งผมก็ขายเอามาไว้เอาไปใช้เนาะครับเนาะ เอาไปไว้ เอาไปใช้กันเนาะครับ เอาไปประหยัดไฟนะครับ ลงทุนน้อยคืนทุนไวใช้งานได้จริง มันเป็นแผงทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่มีต้นทุนต่ำนะครับ หรือผู้ที่มีทุนอยู่แล้วก็ ตัวนี้เพิ่นก็มาเอาไปใช้นะครับ เพิ่นว่ามันลงทุนน้อย มันคืนทุนไวเนาะครับ ใช้งานได้อีหลีเนาะครับเนาะ แล้วเราใช้ได้อีกเป็นหลายปี ผมให้ไปเลยนะครับ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี ว่าแต่บ่แตกบ่ร้าวบ่ทะลุบ่สอดเนาะครับพี่น้อง ใส่เข้าไปเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ คำนี้ก็บ่เคยลืมเลยเนาะครับ ที่สนับสนุนที่อุปถัมภ์ผมเนาะครับ ที่เมตตาผมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจผมนำแน่เนาะครับ อันเมตตาผมขอจงได้รับคำขอบคุณจากผมเนาะครับ ออนซอนโซลาร์เซลล์ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ